ด้วยเหรอ
เฮ้ย
ทำเจรจา
หมูเด้ง
หาที มองแล้วไม่มีใคร
สายพิรุณ
เท่า เกิดมีใจรัก อยากเข้าไปรุกอย่างนี้สิถู
โอ้โห
กใจเรา
สายพิรุณ ข้าไม่ทำร้ายหญิงอย่างเจ้า
อ๋อ
วางดาบ
ชอบใช่ไหม
และถอยกลับไป
ถึงเราจะเป็นหญิงก็ใช่ว่าจะไร้ฝีมือ อยากรู้ก็เข้ามา
มา
ระวังตัวน้องพี่เจ้าระวังตัวให้ดี
มาเลยสายพิรุณ นี่ฉันชนะแล้ว
ฉันอยู่ข้างบน
ถอย ฉันอยู่ข้างบน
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 นู่นแม่เรียกรับรางวัล
แม่
เฮ้ย โอ้
สายพิรุณ
ถอยไปเฮ้ยกูชอบคนนี้กูชอบ
สายพิรุณ
เดี๋ยว เข้าไปตรง45ได้ไงเดี๋ยวเขาก็แทงตาย
กูชอบคนนี้อวบ
เดี๋ยวก็ดูจังหวะก่อนดิ อวบโดนใจ
สายพิรุณ ผู้ชายอะไรบ้าอะไรเนี่ยฮะ
ใครไวใครได้สิจ๊ะ
สายพิรุณ
มา
ถอยได้เหรอ
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย นี่พิรุณสู้ชนะ
ฉันอยู่ข้างบน
ผู้ชายต้องอยู่ข้างบนสิ
ฉันจะอยู่ข้างบน
ฉันอยู่บนเนี่ย
มานี่
โอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โห เล็งดีๆเล็งดีๆเดี๋ยวช่วยไป เฮ้ยไปเลย โอ้โห โอ้โห โดนอุ้มแล้ว ไม่จะโวย
เฮ้ยไอ้หนู
เฮ้ยไอ้หนู เฮ้ย
เฮ้ย
ปลอมตัวมาเหรอเนี่ย
ปะโถ
อะไรวะ
สายพิรุณ
ทหารมันเป็นมะเร็งเนี่ยน่ะ
เข้ามา
เฮ้ย
ไหว้ผา
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
โชว์ไปโอ้โหโชว์ขาอ่อนด้วย
โอ้โห
แสดงว่าอยู่บ้านไม่ค่อยได้โชว์
ขาเขอเหี่ยวหมดแล้ว โอ้โหปิดสายพิรุณ
อะไรวะบ้าน